ครับผมมอบให้ครับ
โอ้โหน้าสอน
เอาไปให้ลูกสาวไปให้ลูกสาว
อ่าครับผมอ่าเอา
สงสัย
เอาไปให้ลูกสาว
มอบมอบมอบให้มอบให้ฮะ
พัดตาขาดได้
มอบให้ อ่าบอกก็บอกก็ผมเปิดเผยครับ
อย่านะอ่ย่านะ
หนึ งสอง ก็ตามหนีอีกแล้ว
รถตำ
หนีครับผม
ตาชมพู
โอเคครับผม
เข้ากันได้โอ้โหนี่เสื้อผูตอนหลังนี่น่าจะได้นะ
ครับผมอย่างนั้นผมก็ต้องจับต่ออีกเนาะ
รถตำตุ๊กตาชมพู
นี่นี่ก็ถ้าเข้ากับคนนี้นี่เข้ากันเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วพี่จับไม่ได้
ตุ๊กตาหมีนี่ถ้าจะไปกินข้าวต้องกรอบไปด้วยนะ
แล้วพี่จับไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ ก็จับต่อแล้วก็
จับให้ใครล่ะ ต้องจับให้ใครล่ะ ต้องก็คือคนที่
ต้องต้องให้เปลี่ยนคนแล้วครับ
คนคนที่ไม่ได้จับมาจับเครื่องใหม่
ก็เปลี่ยนคนอ่าโอเคครับอ่าโอเคอ่าใครยังไม่จับเข้า
ครับ ซักไปดิ
ใครยังไม่ได้
มาเลยครับ
จับแล้วไง ใครยังไม่จับ
ไม่ใช่แล้ว
ใครยังไม่จับ
นี่ไง นี่ไง ทางนี้ไง ทางนี้ก็ยังไม่ได้จับตั้งหลายคนใช่
เออเปลี่ยนจับครับ โอเค จับแล้วบอกไปเลยว่าเป็นใครครับแต่แทนแทน
เลขที่ออก
เลขที่ออกเบอร์สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดครับ ผมครับ
เบอร์สิบเจ็ดของใครครับ
อ่า
นบอลนบอล
อ๋อน้าบอลอ๋อ นี่ใช่ไหมที่มาปุ๊บเข้าบิ๊กซีปั๊บ
ไม่ได้เตรียมการอะไรรถ
ยังร้อนผมก็ว่า
รถเพิ่งออกจากอู่น้ำมันเครื่องยังขุ่นๆเลย
ผมก็ว่าเอ๊ะน้าบอลคนไหนวะโอเคโอเคครับผมอ่าเอ่อออกสื่อแล้วจับต่อเลยครับ ของขวัญเหลืออีกประมาณสักร้อยชิ้นครับ
กลับบ้านมันจะตอบยังไงเดี๋ยวก็ต้องถาม
เบอร์
สิบสี่ครับผม
อ่าเบอร์สิบสี่ครับสี่
เบอร์สี่ครับของใครครับ
นี่นครนครนคร
เบอร์สี่ของใครครับ
นาทอน
นาทรอ๋อนาทรปีนี้คงไม่ใช่หม้อนะ
นะนะก็บอกว่า
แกะเลยครับ แกะเลยครับ
ยินดีด้วยครับเป็น
อยากให้แกะเลย
เป็นกระติกน้ำร้อน
แกะเลยครับแกะเลยครับ
เพราะว่านาทรส่วนมากแกจะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
แกใจไฟฟ้าล้วนๆเพราะว่าแกเป็นคนมีไฟสังเกต ไอ้เรื่องของสูงอีกแล้วอ่าครับผม
เออต่อไป
อ่าครับเบอร์ต่อไปประกาศได้แก่
สิบห้า สิบห้า
ห้า
อ่า
สิบห้า
อ่ะ
มันก็เหมือนกันเลย
สิบห้าของใครครับสิบห้าอ๋อของ
ห้าครับ
โอ้โหไงจับกันแม่นมากเลยคู่นี้
น้าเบสนะครับ โอ
แลกกันแลก้กัน
แลกกันแลกกัน
แลกกันเลยอ่ะ
อ๋อแลกกันใช่ไหมอ๋อซื้อร้านเดียวกัน
ครับ
อ๋อไม่ซื้อด้วยกัน
โอ๊ยผมไม่ต้องแก่แล้วผมไม่ต้องแก่แล้ว
โอ้
รู้กันแล้วรู้แล้ว
บังเอิญบังเอิญนะโอเคฮะ
ไม่แก่แล้วนะ
โอเคครับรู้กันอ่าน้าเบสจับจับจับต่อครับ
จับแล้วไง ก็เหลือใครยังไม่ได้จับ
จับแล้วใคร
ใครครับ
ยัง
ใคร
นพจน์
ครับอ่า
ยังไม่จับ
ใครยังไม่ได้จับบ้างครับ
สมาชิกใหม่ครับสมาชิกใหม่
อ่าสมาชิก
โอ
อ๋อ
ยังไม่ได้ของขวัญเอ๊ะทำไมของขวัญมันเหลือเยอะจังเลยสามสี่
เคครับ
เบอร์สอง
เบอร์สองครับ
เบอร์สองครับ เบอร์สอง
เบอร์สองของใครครับ
มาแล้วครับ
ของน้าป้องครับเอ
นี่นี่มาแล้วครับน้าป้องน้าป้อง
อ
โอเคครับ
อ่ะป้องมอบเลยครับผม
กันหน้าหนาวดีมากเลย
รบกวนช่วยลดแฟลชด้วยนะครับ ช่างกล้อง
รถแบบนะอ่าแล้วป้องจับต่อครับผมป้องจะได้ของใครครับ หยิบขึ้นมา เบอร์ เบอร์หกครับเมื่อกี้เก้าไปแล้ว
เบอร์หกเบอร์หก
นี่เป็นจุดที่ไปเลือกแต่ว่าไม่เจอ
เบอร์หกเบอร์หกครับเบอร์หก
เบอร์หกของใครครับ
เบอร์หก
ต้องหยิบของขวัญมา
เก้า สลับกันเองสลับกันเองอ่าครับอ่ามอบไปเลยครับสลับกันเอง เหลือสองเบอร์หรือสามเบอร์ครับ
สามเบอร์ครับ
เอ๊ะทำไม
เอ้
สามเบอร์
ในนี้มันมีแค่สองเบอร์ครับ
ยเหลือสองครับเหลือสองครับ
ไม่นะ
นี่อันนี้มาตั้งไว้ผมรู้ไม่ใช่
สองเบอร์ครับสองเบอร์
อ๋อ
เบอร์สองเบอร์ครับ
ถูกแล้ว
มีสรยุทธ์อ่ะ
ก็สุดท้ายก็เลยนะ
อ่ะ
มันมีเบอร์สิบแปดนะครับ
เบอร์อะไรเบอร์สิบแปดนี่ด้วยนะ
มันมีอีกเบอร์
อ๋ออันนั้นสามเบอร์ของนวันเบอร์ที่แปดของน
ของคันนี้ไงครับเบอร์สิบแปด
มาเราก็ไปล้างอีก
วัน
เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดกับเบอร์อะไรฮะ
อ้าว
เบอร์เจ็ดเบอร์แปด
เบอร์เจ็ดกับเบอร์แปด
เบอร์สิบแปด
แล้วก็สิบแปด
ต้องมีเบอร์สิบแปดอีกเบอร์ครับ
แต่ครับเหลือสามเบอร์วะล่ะ
ครับมีเบอร์สิบแปดครับ
มันเหลือสองเบอร์ครับ
ครับ
เบอร์สิบแปดมันไม่ได้ม้วนมาครับ
ก็สลับกัน
เอาม้วนมา เออ
โอ้โห
โอ้เสียโอกาสนะเนี่ย
โอ้โห
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ม้วนมา
ยังไงก็ได้ลุ้นแหละ
มันยังมี ยังไงได้ลุ้นอยู่
ฝาครอบเลยนะเนี่ย
ครับ
เบอร์ที่แปดได้ฝา
เบอร์สิบแปด
เอามาม้วนอีกคน
มาพดเราจับยังน่ะ
ยังเลย
ย่างอ้าว
อ้าว
มาจับ
อ้าว
น่าจะ
เลย
นพจน์มาจับครับ
แล้วล่ะ
ใครบันทึกให้นพจน์ด้วย
อ่าถือถือถือกล้องให้เดี๋ยวพจน์
มาให้นะพอจัดก่อน
เอาคนจับก่อน
เอามือบังก่อน
เฮ้ยล่วงนะตั๊ก
จับโดย จับโดยนภพซีพี
โอ้นพจน์
เป็นไหมเนี่ย
ทำไมทำกับสรยุทธ์อย่างนี้
ไม่เป็นเลยครับ
เอาละผลผลครับ
เออมันก็สลับกันอยู่แล้วแหละ
เบอร์อะไรครับ เบอร์เจ็ดครับ
เจ็ดครับ
เบอร์เจ็ดเป็นของ อ๋อเป็นของนาเลกับป้าเข็มมาจาก
เอาเขาไม่ถ่ายรูป
มาจากไหนครับเนี่ย
บาง
มาจากไหน
เอาถ่ายรูปหน่อย เห็นบอกอย่าออกสื่อ
อ๋อ
ครับผม โอเคครับผม อ้าวนาเลจับต่อครับ
อะไรเลยจับต่อ
เหลืออีกสองเบอร์ก็คงจะ
แกะเลยครับนพศ
ก็ไม่ของน้ำพดก็ของตะวัน
ได้เบอร์อะไรฮะ
มันก็เหลืออยู่เบอร์เดียวไม่ใช่เหรอครับ
เบอร์แปด
เบอร์แปด
มีเบอร์เดียว
เอ้า งั้นตะวันตะวันได้ของตะวันเอง
ถ้างั้นก็ต้องแลกกันกับนั่นเอ
ต้องแลกกันครับ
แลกกันนพศก็ได้เอาวะ
แลกแลกกับนพศ
อ่าแลกกันนพศแล้วกันง่ายดีครับ
อ่า นวันครับนวันไปไหนวะนวันของขวัญมาป่ะฮะ
เอามาเอามา
อ่ามามามา
เดี๋ยวเราที่รถ
มาแลกกันเลยครับ
ที่รถ
ครับ
ตะวันบอกไปแกะที่
เพราะว่านวันเป็นคนสุดท้ายนวันจะต้องแลกอย่างเดียวเหมือนผมปีที่แล้วแหละ มันเป็นอย่างนี้แหละ เป็นเรื่องปกติ
จับได้ของตัวเอง
ครับ มันจำได้ของตัวเอง อ่า เบอร์สุดท้ายจะเป็นอย่างนั้นเอาเดี๋ยวนวันก็แลกกับ
เอานะพศ
อาพจน์ไป
แกเร็วสิโอ้โหลุ้นอยู่
นั่นเองก็ได้เบอร์ เบอร์อะไรฮะเมื่อกี้
เบอร์แปด
เบอร์แปดนะพจน์
นี่ยังไงเนี่ย
เบอร์แปดครับ
ไม่มันเป็นงานของขวัญคู่ต่อสู้ไปก่อน
ตัวนี้ป่ะ
ไม่ไม่ใช่ของเธอเว้ยปีที่แล้ว
ห้องเขาห้องใครอ่ะ
นี่
นี่ห้อง
เอาละพี่
ห้องเขาเองอ่ะ
นิดหน่อยพี่
อันนี้ก็คือมีอยู่สามคน
โอออฟ
แล้วใคร
โอ้น้อยออก
สุดท้ายสุดท้ายแล้ว ผมว่าโอนให้ออกดีกว่าวะ
ครับโอน
ไม่ออกถามว่าใครจะเอาอะไรเขาแจกแล้วด้วย
ใครได้ของใคร
เฮ้ย เฮ้ยนพศนพศแก่แล้ว แก่แล้ว
แต่ยังไม่รู้มันเป็นอะไร
เอาอยากแก่แล้วยังไม่รู้เป็นไร
ก็เบอร์แปดก็ไม่ใช่ของเราไง ก็ถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วไงเราก็รับ
เออก็ถูกแล้ว
เราก็รับ
นี่ไงรับ
อ่ารับมาอ่า
ก็คือได้เบอร์แปด
ไว้เขาจะเหมือนเดิม
ก็นวันก็แลกกับนพศไง
นวันนวันก็ให้นพศ
อ้าวจบ
แรกกับผมไป
อ่าอ่าเนี่ยนพศเอาขึ้นมา
แลกกับนพศไปอ่า โอเค
อะไรอ่ะทีมล้าง
อ้าว
ยินหมูยินแมว
รถ
อ่าเยอะนะครับ
ไม่ใช่ ปีเราไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วเรารู้เรากินบางรถ
อ๋อ เหนื่อยอีกแล้ว
ได้ของตัวเองอันนี้ใช่ไหม
ครับอ่า
อันนี้เพื่อความโรแมนติกนะ
ครับ โอเค
เฮ้ยสร้างบรรยากาศในห้องแล้วเนี่ย
สร้างบรรยากาศในห้อง
โอ้โห โอเค
ไหนนพศอยากได้อยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นว่าเอ่อเอื้อมมือหยิบเลยอ่ะ เอื้อมมือหยิบก่อนแล้วอะ
แต่พ่อต้องดูว่ารถตะวันเป็นยังไง
น้ำพดน้ำพดชอบด้วยครับ
อ่าตกลง
น้ำพด
เรื่องเล่าเช้า
เออต้องดู
น้ำพดให้
นี้
รถเป็นไง เงาเปล่า
ของน้ำโพสเหรอคะ
ได้
อ่า อันนี้นะมอบหน่อย
แกะเลยครับแกะเลยครับ
โอเคนะ
อ่าไม่รับแล้วฮะ โอเค
<laughs>
โอเคครับผมโอเคนพจน์มอบไป ครับ ก็มีใครยังไม่ได้จับของขวัญบ้าง
ขอยังขอยัง
รับสองครับ
อ่าโอเค
แกะเลยครับแกะเลยครับ
ก็แกะเลยครับ
แกะเลยครับ
กันเลยกันเลย
ก็
แกะเลยเดี๋ยวจะ
มันจะลด
ครับ
อยากจะรู้ นี่ครับ
โอ้ติดอย่างดีเลยเนี่ย
หัวหน้าแก๊ง
เปิด member
หัวหน้าแก๊งอะไรวะลืมชื่อ
ปีได้
ก็ผ่านไปด้วยดีครับทีนี้น
อัศห่ออะไรมาให้
ห่ออะไรมาให้
พจน์จะมีอะไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดู
เซอร์ไพรส์อีกครับผม
เปิดมาแบงค์ร้อยสองแบงค์
อ่าโอเคนพจน์จะมีอะไรมาไปสม
เป็นแบงค์พันสองแบงค์ใช่ไหม
มาฝากครับ อ้าว
โอ้แล้วไม่เอามาแช่เย็น
ซื้อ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 
เพราะซื้อ
ซื้อซื้อ
อ๋อ
อย่าลืมโชว์หน่อยสิ
นี่ผู้สนับสนุน
กับผู้สนับสนุนนะครับ
โดยนพจน์ซีพี
ครับมีมีอะไรมา
เขาเกี่ยวอะไรกับซีพี
โอเคครับ
มันมันเข้ากันดีไง
แบ่งๆกันไป
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยของนพจน์นพจน์อะไรอ่ะนพจน์ ที่ไหนก็ นพจน์อะไรอ่ะ
ไงพรม
ไป
ฮะ
เส้นบรมไง
เหรอ
รถแจกแล้ว
อ๋อผม
วิ่งบนลมก็เข้า
ผ้าเช็ดหน้า
ไม่ใช่
น่าอะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้
อ๋อเหรอโอเค
ใส่ในรถ
แจกให้ครบๆนะครับใครไม่ได้
ได้กับผ้าเช็ดมือป่ะ
อันนี้อันนี้เวลาเราขับรถใช่ป่ะเราก็มัดไว้
บอกด้วย
นพจน์นี่คืออะไรเนี่ยของงงกันใหญ่แล้วอะไรมั่งผมว่าเวลา
มัดไว้ข้างๆเวลา
อธิบายก่อน
อ่านี่ครับ
อันนี้คือผ้าเช็ดหน้าครับ เวลาใช้ก็วางหน้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็อย่าง
แล้ว
ที่ที่ผมซื้อผ้าผ้าเช็ดขามาเพราะว่าเวลาเช็ดจะได้คิดถึงผม
โอ้อันนี้เป็นคลิปซ่อม
อ่า
ต้องพดต้องพด
โอเค
น่ารักดี
ครับผม
ได้
น้ำมะขามก็น้ำมะขาม
เอายังไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไร
อ่านี่เหมาะเหมาะสำหรับสุภาพสตรีครับ
อ่ะ
ใครไม่ได้นัดนัดหยิบเลยครับหยิบเลยไม่เมาไม่กินถ้านัดถ้านัดไม่ได้
นัดนัดบอกนัดถามว่ามีฟองหรือเปล่า
ไม่เมาไม่กิน
ไม่องค์ลงนะตอนเนี้ย
โอ้โห
องค์ลงแล้ว
อ่าดูเลยครับนารัตตะวัน
ของก็ดีจริงๆนะครับ
พอครับ
อ่ะโฆษณาหน่อยครับ
ดื่มแล้วเด้ง
โฆษณาของหน่อยครับ
ก็ดีจริง
เฮ้ยสองขวดโตแล้วสองขวดเลยครับ
โฆษณาหน่อยครับเอามาจากไหนครับ
มะขามส้มเหรอ
แป๊บ
เอ้ย
อ้าวผมล่ะ ผมล่ะ
อ้าวอ๋อไม่ไม่ไม่ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้ไม่
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ผมกินเบียร์แล้วกันครับ
เป็นไรไม่เป็นไร
เปิด
เปิดเลยครับเปิดเลย
เฮ้ยนโลมันมีฟองอ่ะ
มีฟองแสดงว่าของแท้ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่มันบูดเหรอครับ
อ่าน้าเบสมีอะไรมามอบอีกครับอ้าวโอ
อ้าวอ้าว
ป้ฏิทิน
ปฏิทินปฏิทิน
ครับผม อ่าเชิญนะเบส
อ๋อ อ่ะครับ คนแรก
โอเคขอบคุณมากครับผมโอ้ถ่ายถ่ายรูปออกสื่อครับเดี๋ยวผมรับ
นภพครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยครับ
ก่อนเลยฮะเดี๋ยวของหมดดูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันจะพอผมไหม
ครับไม่หมด
ผมขอรับเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่มีไม่หมดแน่นอนสวยงามมากไปที่ในหลวงครับ
เอาเอาทางเดียวกันได้ไหมอาจจะได้ถ่ายถูก
ผมว่า ผมว่าคนมารับเดินมาดีกว่าอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ย
เดินมาแล้วก็รับ
โซดาดีกว่า
อ่า
โซดาดีกว่า
อ่า เดินมาครับ เดินมาครับ
เปิด
เดินมา
อ่ะเดินมาครับใครใครยังไม่รับ
เหมือนรับปริญญาป่ะ
ได้ได้ไออดครับ
ช่วย ได้เรียงผมช่วยมา
ยังครับ
อ่าเดี๋ยวผมช่วยถือ
อ๋ออ่า ผมมั่งก็ได้
อ่าใครยังไม่ได้ครับ โอเคครับ
ได้
ครับ
โอเคนะมารับกับคุณเบสนะครับขอบคุณครับ ยังมีเยอะ
ใครบ้างครับ ใครใครรับรอบแรกแล้วเข้าคิวรอรอบสองเลยครับ
อ่าเชิญครับใครยังไม่ได้ปฏิทินครับเชิญน้าเบสปฏิทินครับมีน้าเบสมีปฏิทินมาแจก
น้ำผมก็ได้ครับ
แล้วเบสที่จริง ๆ อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
ระยองระยองครับ
แล้วอ๋อ
เอ้าระยองฮิ
ระยอง
ระยองนี่สั้นหรือยาวครับ
ระยองฮิสั้น
สาคร
เหรอครับ
จันฮิยาว
จันนี่ยาวใช่ไหม
มาที่นี่ แต่เป็นคนระยอง
ครับ
อ่าเชิญครับใครยังไม่ได้
เป็นคนทุกที่
เอาเป็นคนทุกที่อ่าใครยังไม่ได้เชิญครับไป
เอาหมดเลยที่เหลือครับ
นวันขอที่เหลือแล้วกัน
ระวังก่อนที่เหลือหมดเลย
ต่อได้ครับ
อ่าเราไป อ่านู้นนะครับไปแจกทางนู้นเลย
อ่า
ยังมีอีกเยอะแจกไม่ครบเลยอ่าระวัง
ให้เราคนสุดท้ายแล้วเราเอาหมดเลยนะ
เอาเอาตอนนี้ตอนนี้ทุกคนมีน้ำอยู่ในมือนะ ใช่ไหมครับเฮ้ยอย่าเพิ่งหมดสิทุกคนมีน้ำอยู่ในมือ
หมดแล้ว
เฮ้ยไม่หมดไปไหน
ไม่ค่อยรีบเลยนะ
เยี่ยมนะเนี่ย จะเรียกหมดไปไหน
เขายังไม่ทำการเปิดเลย
เอ้าทุกคนมีน้ำอยู่ในมือ
ทุกคนมีน้ำอยู่ในมือทุกคนมีน้ำอยู่ในมือ
เราเปิดกันเหมือนเหมือนแชมเปญป่ะอ่า
ทุกคนเปิดน้ำของตัวเอง
เอาเขย่าเขย่าป่ะ
เปิดน้ำเปิด
เปิด
เปิดน้ำของ
น้ำครับ
น้ำในขวด
ตัวเอง
เขย่าก่อน
ไม่ใช่เปิดน้ำตัวเอง
เปิดไม่ออก เปิดน้ำของตัวเองครับ
เปิดน้ำของตัวเอง
เราจะทำพิธีดื่มน้ำร่วมสาบานกัน
ครับ
โอ้โห
อ่าอลังการมาก
ไม่แล้วนะโลไม่ถาม
อยู่ในบีที
แล้วไม่
เราเราจะต้องกรีดเลือดได้ไหม
อ่า
ไม่นะโลไม่ถามพวกผมเหรออยากเป็นพี่น้องกับนะโลหรือเปล่า
กินเลือดจากคนข้างๆแทน น้ำแข็งไหมเนี่ย
อ่าทุกคนทุกคนพร้อมนะ
หายใจไม่กล้า
ทุกคนพร้อม เอ้าอย่าพึ่งดิ
อ่ะ
เอาไว้
มันมีแล้ว
ไม่ไม่เคยไปงานแต่งอะเนี่ยไม่เคยไปงานแต่งอะเนี่ย
อ่าโอเคโอเคอ่า
เอามา
ทุกคนพร้อมนะครับ
นี่ของผมเย็นแล้ว
อ่า ทุกคนพร้อม
โอ้โห
พร้อมไหมพร้อมไหม
ใช่
ไม่เอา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 กันไกลงัดเอากันไกลงัดก่อน
โอ้โหหล่นไปแล้ว
เฮ้ยแก่แก
โอ้โห
เอาเอาให้พร้อมเอาให้พร้อมทุกคนครับ
เออ
พร้อมนะครับ พร้อมพร้อม
มันเปิดไม่ได้
บอกว่า
โอ้เนี่ย
พร้อมนะ
แหมจะจะพังแล้วส่งให้ตั๊ก
ก็เอาครับตั้ง
พร้อมนะครับ
เลยอ่ะ
ใครใครยังไม่พร้อมบ้าง
ของปลอมปะเนี่ย
นี่ครับ คนนี้ยังไม่พร้อม
เป็นช่าง
อ่าผมผมพร้อมเลยครับ
เป็นช่างไงฮะ
พร้อมนะ
ซ่อมซ่อมยังขวดน้ำ
ผมสั่นแล้ว
อันนี้ของนพจน์ครับ
อ่าพร้อมทุกคนพร้อมนะครับอ้าวพร้อมแล้วกระชับวงล้อมเลยครับกระชับวงล้อม
อ่าครับ อ่าเชิญ อ่ากระชับวงล้อครับผม
เดี๋ยวเพิ่ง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 แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่หมด
อ่านะเบสเชิญครับผม
อ๋อ เปลี่ยนได้เหรอ
อ่าได้อย่างตังเอาปากก็ได้
เพราะอย่างน้อยๆนะครับ น้ำอันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ครับอ่าสมาชิกผู้หญิงสามารถดื่มได้
ผมเปิดได้เขาจะกล้ากินมา อ๋อ อ๋อไม่ใช่ก่อนนะตังโอเค
อ่า
หญิงก็ชอบแอลกอฮอล์ที่ไหนมาพูด
อย่าเพิ่งเอาเบรกตอนนี้ดิ
กำลังกำลังจะลื่น
อ่า
เมาตาปิดตลอด
แล้วจะพูดอะไรต่อไปเรายังไม่รู้เลย อ่า
อ่ะต่อต่อ
เออนี่นโลดิ
เอาเป็นว่านะครับ
ตกลงมันเป็นแอลกอฮอล์ไหมอ๋อน้ำมะขาม
ขอ สวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่ได้มานะ อยากได้อะไรเก็บตังค์ซื้อเอา
แล้วที่อยู่ทางบ้านด้วย
ผมไม่มีตังค์แจกไม่มีอะไรให้ ที่มีอย่างเดียวคือใจและใจและใจทุกคนที่อยากให้ ถ้าไม่รู้จัก ก็จะพูดอะไรต่อดี เอาเป็นว่าผมดีใจที่ทุกคนได้มาร่วมงานกันครั้งนี้ เราขออนุญาตชน
อย่าอย่าเพิ่งดื่มเดี๋ยวตังค์ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวตังค์ยังไม่ได้เปิด
เร็วๆสิครับ
มันมันขาดครับมันขาดเออเราตัง
เปิดไม่ได้ครับ
ตังตังยอมเจ็บตังยอมเจ็บ
เปิดไม่ได้ครับ คนเนี้ย
ไม่เดี๋ยวเสียเสียชื่อช่างหน่อยเดี๋ยวเสียชื่อช่างหมด
กินครับ
อ่าเปิดเปิด
เอาได้เล่นเล่นจนเล่นจนเปิดไม่ได้จริง
เอาเอาไม่เป็นไรดื่มต่อ
เอาฟัน เอาฟันเปิด
เอาปันเปิด
ตักฟันดีไหมเหรอ
ได้แล้วนะ
อ่ะ
โอเค
อ่าแสดงอ่ะเชิญครับเชิญนะโลมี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 
เฮ้ยยังไม่ได้ก็โอ้โห ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งพรุ่งนี้แล้วกัน
มันเปิดมานานแล้วมันเปรี้ยวปากนะเนี่ย
นี่จริง ๆ ตั๊กนี่เป็นเด็กสร้างของผมนะ ไม่ได้ตั้งใจให้ขำแต่เป็นจริง ๆ
ก็ไปของเขาเอง
เอาเอง
โอเค โอเค ทุกคนพร้อมนะครับ
อ่าโอเคพอ
คือ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ
ลิ้นรัว ลิ้นรัวเอาใหม่เออ
ของอะไรดี
เอาใหม่
อ่า
ของความเป็นมิตรภาพนะครับ
ครับ
ก็
ชนเลยครับ
เออชนเถอะชนชนชนอ่ะทุกคนครับ ยินดีมากยินดีมาก
อ่าชน ครับผม
อ้าวสาคร
ยินดีมากครับโอเคครับผม
นี่สาม
ไม่ใช่ชนสาคร
ยินดีครับยินดีครับ
ครับผม
ยินดี
ครับ
ขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขครับ
อันนี้ เป็นน้ำมะขาม
อ่ะหมดแล้วครับ คนที่ไกลก็บลูทูธเอาแล้วกันครับ คนที่ไกลบลูทูธเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวร่วมกัน ก็เดี๋ยวขอให้ขับรถตามตามกันไปเรื่อยๆนะผมผมขออนุญาตเป็นคนนำเอง
เน้นนะครับคำว่าเรื่อย
เรื่อยๆนะครับ คือใช้เราใช้เกียร์หนึ่งเกียร์
เรื่อยๆไม่ต้องรีบ
เพราะเพราะปีที่แล้วไม่เรื่อยเลย
สอง เท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะออกข้างหลังนี้นะครับ ออกข้างหลังแล้วขึ้นยูเทิร์น
แล้วก็ ขึ้นยูเทิร์นนะครับเลี้ยวเลี้ยวขวาเอ้ยซ้ายสิเนาะ
ยูเทิร์นแล้วตรงไปเลย
เร็ว
เลี้ยวซ้าย
คนตรงอีกคนตรงเลยคนเลี้ยว
อ่าบอก
ตรงไปให้ไปเลยนะ
เลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นยูเทิร์นเกือก
ต้องไปเลยไปทางนู้น
อ่า
ม้า แล้วขับ
เกิดมาแล้วตรง
ตรงไปผ่านอ่ากสิกรไทยเขียวๆเราเข้าคู่ขนานนะครับ สังเกตร้านข้าวต้ม ที่มันเป็นโรงแรมเก่าชื่อว่านิวเฟรน
จำไม่ได้.